อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่กับรายการ Dark Knight Gaming วันนี้ผมจะมา cast เกม Peter Jackson King Kong The Official Game of the Movie ครับผมมาต่อกันเลยจาก part ที่แล้วนะฮะ มา เลื่อนด่านแป๊บหนึ่ง part ที่แล้วเล่นสองด่านนี้ใช่ไหมฮะมาเดี๋ยวจะมาเล่นด่านนี้ต่อดูเลย อ่านี่คือแผนที่นะต่อจากตอนที่แล้วกันเลย หลังตะขาบ สู่ที่หมายต่อไป โอเค ปืนยังอยู่ครบ ลุยกันเลย เฮ้ยโอ้โหอะไรวะขังคาว สอยให้ร่วงรื่นเลยดิ
Two magazines on backup.
แหหอกดีกว่าขี้เกียจใช้ปืนขี้เกียจใช้ปืนเปลือง กระสุน
We've almost reached the plateau. We'll be able to get our bearings from up there.
เอ้ย อ้าวข้างบนมีไฟเราปีนไม่ได้ ต้องให้ผู้หญิง
Jack, look up there.
แจ็คนั่นสิ ข้างบนนั่นมีไฟ
Another fire. We can't be alone on this island. We must be nearing some kind of settlement.
เออเคลียร์เอง
It must be this way.
ให้ให้ แฟนกูเคลียร์นะเอ้ยเอา
I'm going.
มา
Look out, Ann!
ระวังตัวด้วย เฮ้ยมามามากูอยู่นี่ ตัวมาเลย อะไรวะน่ะเฮ้ย ยัง ยังเอาเรื่องดิง ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ไงทิ่มแม่งเลย
It's huge.
เอ้า
Ready, Jack?
โยนมาเร็ว
Let's go. The nest can't be too far.
ไปกัน มาเอาเลยกูต้องป้องกันตัวไว้ก่อนเดี๋ยวแม่งงาบกู งาบกูนี่ชิบหายเลยเนี่ย นั่นไง
Swim!
คุ้มกันที
I'll cover you from the
เพี้ยมาแล้วนั่นไงโอ้โห ไม่คุ้มกันเลย โอ้ขอชาร์จก่อน โหแง้มหน้ากูซะแล้ว เร็ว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  คุ้มกันคุ้มกันคุ้มกัน โอ้โหโครงกระดูก ข้างหลังมาแล้ว
Grab my hand. I'll help you.
ดึงกูดี เอื้อ อีโดนกัด โอ้โหแม่ง
Thanks.
ไหนวะ
Nice work. You left your
ไอ้ สัตว์เอ้ยกัดกู อยู่ไหนไหนสัตว์
I noticed.
โหสองตัว เอาอีกใช่ไหมเอาเอาอีกมีอีกไหม ฮะ พี่ สัตว์ยิงไม่เข้าปล่อยแม่ ง
One magazine on backup.
หรือว่าหายกันเฮ้ย ไอ้ตรงนี้มันรังแมงป่องนี่ว่ะเฮ้ยตรงนี้มันรังแมงป่องนี่ว่ะ ระวังตัวด้วย พูดไม่เต็มปากไม่เต็มคำนั่นไงมาแล้วแมงป่อง อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยแม่ง ในหนังตัวนิดเดียวนะ โอ้โห
Oh my God.
แต่ในเกมดูโอ้โหตัวใหญ่มาก เฮ้ย เอ้าไม่ต้องละ โอ้โหข้างคาว ข้างคาวยังต้องเคลียร์ซะหน่อย โอ้โหแม่งว้าววืด ชิบหายละทิมก็ไม่ โดน
Down. Jack!
เกิดอะไรขึ้น อะ อะไรวะ
Up there! Look out!
เผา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 
It worked.
มาแล้ว
Let's get out.
ไป ออกไป เอาหอกหมด ตอนนี้โอ้โหไฟดับหมดเลยแม่งฝนจะตกทำไมวะเนี่ย เอ้ยตะขาบตะขาบตะขาบโอ้โหเกือบ แม่งยัวเยี่ยมอะยัวเยี่ยมมากเฮ้ยอะไรวะ รีบเลยดิด่วน บวกวันละ เออโอ้โหแม่งกระสุนแม่งไม่คุ้มเลยว่ะ โอ้ย ช่างเถอะไปดีกว่า เฮ้ยแมงป่องปล่อยแม่งไม่ได้ทำเรา โอ้ยแต่ก็ดูน่ากลัวอยู่แหละตัวเบ้อเริ่มเลยแม่งไม่หนังแม่งตัวนิดเดียว แต่ในเกมแม่งตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ยแม่ง เฮ้ย
This island is really fantastic.
เฮ้ยเสียงนั่นมันหรือว่า
Yeah.
Hayes! Over here!
เฮ้ย
And
อ้าว
see Jimmy and the others.
เฮ้ยไรเฟิล
No, nothing. They must have landed further down.
อ่า sniper เอามาเล่นของหนัก reload กัน ไอ้เหี้ยไม่โดน เอามา reloading มา
Four magazines on backup.
reload
Englehorn
เคลียร์แล้ว
this. Look at it.
เปิดที
It's a high precision weapon.
It worked.
โอเค
Let's get out of here.
เรารีบไปกันดีกว่า
Okay, let's move.
โอเคไปกันเลย ลุย มาเดี๋ยวต่อเนื่องกันเลยฮะ โอเคต่อกันเลย มาละ อ่า
Okay, let's reload it.
ห้า มีห้านัดสำรองสิบห้า เปิดเปิดเปิดเลย นี่ไง headshot reloading
Why isn't he landing?
โอ้โหแมงป่องเพียบ เอาไงดีวะ วางถึงปะวะ อ่าแม่นด้วย เผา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  ไม่แก ริดเลยดิง ประหยัดประหยัดหน่อยกระสุน เอามามากี่ตัวสองตัว แบ่ง ริดรถ ออกไม่โดนหัวไม่ไงริดรถ
Three magazines on backup.
ไม่ ริดเลยดิง ประหยัดหน่อยก็ดีนะ อย่าเอากระสุนมา โอ้โหแม่งเยอะแม่งเยอะ แม่งเยอะ เยอะเยอะไปแล้วแมงป่อง ออกไป
Gotta reload.
ริดรถ เฮ้ย อย่าริดรถ เยอะเกินไปแล้ว มาดิครับรู้อยู่แล้วต้องดักอยู่ตรงนี้ โอเคทางนี้ เคลียร์
That's one down.
เออเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะ ฮะ มีคนแอบมองอยู่ อะไรวะ ดูเหมือนมีคนแอบมองวะนะท่านผู้ชม ขนลุกว่ะ
Hear that, Jack?
ฝนตกซะแล้ว
Hey! Are you there?
อะไรวะ เหยื่อล่อเหรอ เฮ้ยโอ้โห แบบนี้ เอาไปนู่นไม่มาริดเลิศ
We're getting closer to the wall.
เผาหญ้าเปิดทาง ไม่แม่นเลย โอ้ยโอ้โหไม่โอ้โหตะขาบดำ อันตรายนะเนี่ย เอ้ย เอาหมดอะมา โอ้ยโอ้โหเสียว เฮ้ยอะไรวะ แมงป่องแมงป่อง โอ้ไม่โดนเลยยิงแม่งจบ
Three magazines on backup.
เหลือสามแมกกาซีนแล้ว เอ้ย ต้องแม่นๆแล้วต้องแม่นๆหน่อยละ เอ้า เอาไอ้เหี้ยวืดอีก เอ้า เอาไปโดนเว้ยไม่สามรีเลิศ เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยไม่นี่ รีเลิศ ยิงตรงขี้มันนะไม่สะทกสะเทือนหรอก ต้องยิงที่หัวมันนี่ ใช้หอกดีกว่าอ่าถึงประตู แล้ว
I can try and open it from the top.
Be careful, Ann.
เดี๋ยวจะไปรออีกด้านหนึ่ง ขึ้นละ เปิดประตูที
I'll be quick. Be right back.
อ่าประตูในตำนาน โอ้ยแหลกอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหมาตรงนี้แม่ง เอาละ
I'll go have a look. Yes, there's a winch up here. I can open the door for you.
ไปเปิดประตู
And you hanging in there?
แอนเธออยู่ที่นั่นเปล่า เชียละเงียบไปเลย อะไรวะ โอ้โหชิบหายแล้วกู เยอะซะด้วยดิ เอาไงดีวะ เฮ้ย ขยับไม่ได้อะ โอ้ หลับ โอ้โหแม่ง โดนจับจนได้ The Wall นี่คือแต้มที่ผมทำได้นะฮะโอ้โห โอเคก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผมโอเคขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ